นะคะ เราก็ต้องเฝ้าพระอินทร์เป็นธรรมดา
นอน
กล้องโกโปร
ไม่ครับถ่าย อันนี้เราต้องหาเฟรมเอาเองคิดเอาเองว่ามันจะต้องรูปอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
นกนางแอ่นเป็นถ้ำที่
มองด้วย
แกกำเข้ามาแล้วนะเนี่ย ให้พี่เขาพูดเลยดีกว่าไหม จะพูดตามเขาทำแมวอะไร
พูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อยขอ
ไปละ
โอเค
สวัสดี เดดี้
เอาคนนี้ละจ้าสาวสวย พูดอะไรหน่อยสิจ๊ะ ไม่ อายอย่างนี้นางอาย ครีมเคิร์มก็ทาไม่เกี่ยไม่ครบ ไปอ้าวจิ๊บคงไม่ผ่านอ่ะพวกเรา
ที่วัดไทย
ไอ้จิ๊บไปยังไงเนี่ย จิ๊บไปไงวะ
หันหลังดูอยากรู้หันหลังดู ไปแยงมุมข้างๆเอียง วัดขนาดซ้าย
หันไปดูจิ๊บหน่อย
นี่จิ๊บเดินได้วิดีโอ
โอ้
เอาสักเตะแล้วไปถ่าย
อยู่ตรงรู
นั่นเหรอเต๊ะ
อันนี้มันอยู่ข้างๆ
โอ้
ขาผมแข็งด้วยเด็กผมจะเดินไหวไหม
ข้างหน้าเริ่มยากขึ้นแล้วค่ะ
ตอนนี้นี่นะ ตอนนี้ขาแข็งอยู่เลย
แตงคนเดียวทำให้รถติดไปทั้งไปถึงสายนู่นเลย สายสี่ มาดูหน้าด้วยนะคะคนสปายเป้เหลือง รถติดถึงสายสี่เลย โอ้ยอีกนานไหมคุณเล
ไม่รู้
คุณเลบอกไหมโอ๊ย เริ่มจะไม่สนุกแล้วครับ คุณบีเลือกเส้นทางที่มันถูกต้องนำเพื่อนไปหน่อย
อันนี้ดีกว่า นี่ ขาเนี้ย ตรงเนี้ย
ยังไงก็คิดว่าอันนี้ดีกว่า
ตรงนี้ลื่น เอาเหรอ เนี่ยปึ๊บปึ๊บ
ค่ะมีประวัติ
นั่นแหละครับนิดเดียว
นั่นแหละครับขาถึงจนได้ครับคนนี้ต่อไปดูซิว่าฮอบบิทยังอยู่ท่านถ้ำได้เลยนะ แกจะอยู่ถ้ำไม่ได้ยังไง
ขอบใจ เขาปิดไหนอยู่ช่ำวะ
ดูช็อตเด็ดของแบงค์อย่าง
แบงค์อาปากด้วย
บ้านเนี่ยมันเป็นถ้ำเนี่ยเออโอเค
เป็นโพรง ลงมาแล้วอาปากด้วยนะโยก
หาซื้อบ้านใหม่แล้วกัน
ได้แล้ว
อะไรก็ง่ายไปหมดเลย
ขาลงอะง่ายขาขึ้นอะไม่ไหว
แต่ไม่ใช่สำหรับคนนี้ที่กำลังลงมา
ใช่ ไอ้นี่มันฟิตขาขึ้นขาลงไม่ฟิต
แล้วก็ ท้ายแถวของเรา
เฮ้ย
มันยังเพิ่งเริ่มนะอย่า
ถ่ายจริงนะ ปลาเส้นคาลู